สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่กกหลักคุณแม่วงเดือนนะคะ ตอนนี้ก็รอเด็กชายบุญเหลือมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันค่ะ ก็ต้องรอเด็กชายบุญเหลือมาก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณปู่จะเป็นคนพาน้องอ้วนมานะคะ เราก็รอนะคะ รอก่อนค่ะ เดี๋ยวให้นางกินหญ้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ รอลูกชายค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ นี่ช่วงเช้านะคะ มาแล้วนะคะ ดูเด็กชายบุญเหลือมาแล้วนะคะ เดินมาแล้วนะคะ เดินมากับคุณปู่นะคะ มาแล้วค่ะดู เก่งแล้วนะคะ ไม่ร้องหาแม่ปกตินี่เดินมารู้ว่าแม่อยู่ตรงนี้นี่ เสียงนางจะมาก่อนเลยนะคะ เสียงอ้วนนะคะ อันนี้ไม่มีเสียงแล้ว โอ้โห เก่งมากเลยนะคะ ลูกชายโตแล้วนะคะ เดินมาแล้วนู่น เห็นงาสีขาวๆนำมาเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันค่ะ งานของเราก็คือเข้าป่านะคะ เข้าป่าเหมือนเดิมค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ แม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ ก็ต้องอยู่กับธรรมชาติจ้านี่นะคะ มากับคุณปู่ค่ะ ดูสายตา มีเสียงเล็กน้อยนะคะ นี่ โอ้โห เก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ไปค่ะ วันนี้แม่ควานก็เดินกับคุณแม่วงเดือนเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เหมือนเดิมนะคะ ดูขับ ขับอย่า เอ้ย วันนี้เราจะเข้าป่ากันนะคะ เข้าป่าอีกแล้วค่ะ เข้าป่าคืองานของเรานะคะ แวะนะคะ แวะกินหญ้าค่ะ กินหญ้าตลอดทางนะคะ อ่า ได้ยินเสียงควานเรียกไหม คุณแม่ นี่นะคะ บุญเหลือนะคะ ดาก ดากเจ้าอ้วนเหลือของเรานะคะ อุ้ย โชว์ขาที่ห้าน้อยๆออกมาอีกนะคะ ดู <laughs> ไปค่ะ นี่มาดูเด็กชายอ้วนแบบชัดๆนะคะ
มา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  มาเลยมา
เอ้ย สีกล้อง
มาเลย
งายาวมากเลยนะคะนี่ เจ้าอ้วนเหลือ สามขวบแล้วครับ สามขวบกว่าแล้วครับ ผมหล่อไหมครับ <laughs> หน้าตา
เอ๊มา
ตื่นหรือยังเนาะ เหมือน เหมือนช้างยังไม่ตื่นเลยนะเนี่ย รอแม่นะคะ แม่แวะ โอ้โห แวะตลอดทางเลยนะคะ วันนี้ จะถึงจุดมุ่งหมายของเราง่ายไหมนะคะ อ้วนนี่เดินแบบ อื้อหือ ชิวๆนิ่งๆเลยนะคะอ่า ชายบุญเหลือ สีคลิป สีรูป สีภาพอาจจะ อย่างนั้นอย่างนี้หน่อยก็ต้องขออภัยนะคะ กล้องมันได้แค่นี้จริงๆนะคะ แม่ช้ามากเลยแม่ อ่า ถึงแล้วนะคะ เราจะปล่อยเขาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้าน <laughs> ให้เขาอยู่นี่เลยค่ะ สองแม่ลูกนะคะ นี่ อันนี้ใช้ อันนี้แม่ควานใช้กล้องหลังนะคะ เนี่ย กล้องหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอได้นะ วันนี้ก็ไม่มีแดดค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ปล่อยเขาค่ะ ให้เขาได้ทำอะไรตามใจฉันบ้างนะคะ คุณแม่ยังพิจารณาอะไรอยู่หรือเปล่า ดูน้องอ้วน น้องอ้วนนี่คันใหญ่เลยนะคะ เออ เสียงนกธรรมชาติจริงๆนะคะเนี่ย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ อ่า มาใกล้แล้วนะคะ รู้งานนะคะ ออกหน้ากล้อง ถูก่อนนะคะ คัน ตื่นขึ้นมาก็คันนะคะ ถูก่อน น้องอ้วนนะคะ ในอนา เอ่ย ในอนาคต ไม่รู้ว่าน้องอ้วนจะได้ไปเที่ยวไหนบ้างนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องอยู่กับแม่ก่อนนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังทำงานอยู่กับแม่นะคะ ก็ยังอยู่โครงการเดียวกันค่ะ อนาคต อนาคตจะอยู่โครงการไหนก็ต้องรอดูต่อนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่โครงการเดียวกันกับแม่อยู่นะคะ สำหรับบุญเหลือค่ะ เอาถูนะคะ ถูเข้าไปนะคะ คัน คันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ อนาคตน้องจะไปอยู่ตรงไหนก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้เนาะ ก็ต้องติดตามต่อไปค่ะ ตอนเช้าก็ยังมาทำงานกับแม่ค่ะ ตอนกลางวันตอนเย็น ตอนนอนคือแยกกันนะคะ ไม่ได้นอนด้วยกันนะคะ แยกกันได้ น่าจะเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ก็น่าจะชินแล้วค่ะ ก็ไม่ร้องน้องไม่ร้องแล้ว ก็ยังอยู่ในป่าเหมือนเดิมค่ะ สายธรรมชาติก็ต้องอยู่กับธรรมชาตินะคะ โครงการเราคืออยู่กับธรรมชาตินะคะ ช้าง ช้างน่าจะมีประมาณสามโครงการมั้งคะ ก็มีสวนสัตว์นะคะ แล้วก็ คดอาณาจักร ก็เนี่ยค่ะ เนี่ยโครงการคุณแม่วงเดือนเนี่ย ช้างฝรั่งนะคะ ช้างเขาเรียกว่าอะไรอะ
มา
ช้างอนุรักษ์นะคะ
มามา มา
แล้วก็ตอนนี้ก็มีช้างตกงานด้วยค่ะ
มาเลยมา
ช้างตกงานเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ เต็มเลยค่ะ ผูกไว้แถวแถววัดป่าเจียงอะค่ะ
มามามา เยอะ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 ปอย
อืม โชว์ความงามนะคะ อือหือ พาเขามาเล่นนะคะ ให้เขาได้ผ่อนคลายค่ะ ไม่เครียดนะคะ เขาได้ เป็นอิสระบ้างนะคะ อยากทำอะไรก็ทำได้เลย อยากกินก็กิน อยากเล่นก็เล่นนะคะ มาปะแป้งสีแดงกันอีกแล้วนะคะ ตรงนี้ มีแต่ดินแดงค่ะ แดงกลับบ้านทุกวันนะคะ ไม่รู้วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยค่ะ ไปไหนเนี่ย ดูเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนไปดมขี้แม่แล้วนะคะ นู่น ดูสิว่าเจ้าอ้วนเหลือจะทำอะไรนะคะ ดม ดมกลิ่นขี้ของแม่ตัวเอง อย่าบอกนะ งับ <laughs> เอาเข้าปากแล้วค่ะ โอ้ กินขี้แม่เจ้าของ ดูกินใหญ่เลยนะคะ ดูแม่วงเดือนก็มุดเข้าป่า นี่ทางนี้ยังกินอยู่เลยนะคะ ยังอร่อยอร่อยกับการกินขี้ของแม่ตัวเองอยู่เลยนะคะ เสร็จงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณปู่พาบุญเหลือกลับบ้านนะคะ ก็แยกกันเลยค่ะ คุณปู่ก็พาน้องอ้วนไปลงช้างของน้องอ้วนเลยนะคะ คุณแม่วงเดือนก็ จะเอาไปลงน้ำที่บ้านควานนะคะ แล้วก็ไปผูกไว้ที่กกหลักเหมือนเดิมนะคะ คุณปู่พาไปแล้วนะคะ เดินไปกับคุณปู่แล้ว เหลือคุณแม่วงเดือนนะคะ เนี่ยยังไม่ออกจากป่าเลยนะคะ เราก็แยกกันเลยค่ะ ก็เจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้เลยนะคะ บุญเหลือกับแม่วงเดือนนะคะ ทุกเช้านะคะ ต้องมาทำงานด้วยกันค่ะ อันนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่วงเดือนให้อ้วนเหลือด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แม่ควานไปก่อนนะคะ ออกจากป่าแล้วค่ะ ยุงเยอะมากเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ดูคุณแม่วงเดือน แม่วงเดือน สวัสดีค่ะ